การเลือกใช้โหมดถ่ายภาพให้เหมาะสมกับงาน กล้อง Canon หกสิบ ดี มีโหมดถ่ายภาพที่รองรับความต้องการทั้งมือใหม่และมืออาชีพ โดยจะแบ่งเป็นสองโซนคือ Creative Zone และ Basic Zone ส่วนในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันเฉพาะในส่วนของ Basic Zone กันก่อนเลยนะครับ ส่วนในขั้นตอนของการปรับเลือกโหมดการถ่ายภาพนั้น ทำได้โดยกดปุ่มปลดล็อกโหมดค้างไว้ก่อน จึงจะสามารถบิดแป้นไปยังโหมดอื่นที่ต้องการได้ หากไม่กดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ จะหมุนแป้นไปยังโหมดไม่ได้ โหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือ Full Auto Mode เป็นโหมดถ่ายภาพที่ใช้งานง่ายที่สุดของกล้องเลยก็ว่าได้ โหมดนี้กล้องจะทำการคำนวณค่าต่างๆให้เราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูรับแสง สปีดชัตเตอร์ ไอ เอส โอ ระบบโฟกัส รวมไปถึง Picture Style ภาพที่เหมาะสำหรับโหมด Full Auto ก็คือภาพทั่วๆไป โหมดนี้เน้นใช้งานง่ายเป็นหลัก ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ถนัดในการถ่ายภาพใช้มากกว่า โหมดถ่ายภาพบุคคล การถ่ายภาพบุคคลนิยมใช้เทคนิคชัดตื้น เพื่อกำจัดฉากหลังที่รกออกไป โดยกล้องจะปรับค่าพารามิเตอร์ต่างๆให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพบุคคล โดยเฉพาะรูรับแสงของกล้องจะพยายามเปิดให้กว้างขึ้น เพื่อให้มีความชัดตื้น ช่วยละลายฉากหลัง ทำให้บุคคลในภาพโดดเด่นขึ้น โหมดถ่ายภาพทิวทัศน์ โหมดนี้กล้องจะปรับค่ารูรับแสงไปที่จุดค่อนข้างแคบ เพื่อให้ภาพมีความชัดลึกสูง มีความคมชัดตั้งแต่ฉากหน้าไปจนถึงแบล็กกราวด์ รวมถึงการเร่งสีสันของภาพให้สดขึ้น เน้นในโทนสีเขียวและฟ้า ซึ่งเป็นสีของต้นไม้และท้องฟ้าในธรรมชาติ โหมดถ่ายภาพระยะใกล้ เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพวัตถุที่มีขนาดเล็ก จำเป็นต้องเข้าไปถ่ายโฟกัสใกล้ๆ แต่จริงๆ โหมดนี้ทำงานคล้ายโหมด Full Auto และก็ไม่ได้ช่วยให้สามารถโฟกัสเข้าใกล้วัตถุมากไปกว่าปกติ เพื่อให้ได้ผลที่ดี ควรใช้ร่วมกับเลนส์มาโคร หรือเลนส์ซูมที่มีกำลังซูมขยายสูงๆ จะดีกว่า โหมดถ่ายภาพวัตถุเคลื่อนไหว โหมดนี้กล้องจะทำการปรับระบบโฟกัสเป็นแบบ All Servo คือแบบติดตามวัตถุ และใช้ระบบเคลื่อนภาพแบบถ่ายต่อเนื่องบวกกับสปีดชัตเตอร์ที่สูง ทำให้สามารถจับการเคลื่อนไหวของวัตถุได้ดี โหมดถ่ายภาพบุคคลในที่แสงน้อย โหมดนี้กล้องจะช่วยแก้ปัญหาฉากหลังมืดให้เราเอง โดยการใช้แฟลชยิงร่วมกับการเปิดชัตเตอร์ทิ้งไว้นานกว่าปกติ เพื่อเก็บแสงจากฉากหลัง ทำให้ได้ภาพบุคคลที่สว่าง และได้ฉากหลังที่พอดีเหมือนกับที่ตาเห็น โหมดไม่ใช้แฟลชเป็นโหมดที่ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษ นอกจากหัวแฟลชกล้องจะไม่ทำงานให้เรา ไม่ว่าที่ที่เราจะถ่ายนั้นมืดแค่ไหนก็ตาม กล้องจะใช้การเพิ่ม ไอ เอส โอ ที่ใช้รูรับแสงกว้างหรือสปีดชัตเตอร์ต่ำ เพื่อให้ได้แสงพอดีกับที่วัดได้แทน โหมดถ่ายภาพอัตโนมัติแบบปรับค่าได้ เป็นโหมดถ่ายภาพอัตโนมัติแบบใหม่ ซึ่งโหมดนี้มีการทำงานเหมือนโหมดอัตโนมัติเกือบทุกอย่าง สิ่งที่ต่างออกไปคือ สามารถปรับค่าต่างๆบางค่าได้ โหมดนี้จึงมีความยืดหยุ่นมากกว่าโหมดอัตโนมัติ เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้มือใหม่ที่อยากจะลองปรับค่าต่างๆเอง โดยที่ไม่ต้องรู้หลักการถ่ายภาพ การถ่ายภาพ Live View คุณสมบัติที่ขาดไม่ได้ของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ในปัจจุบันก็คือระบบ Live View ซึ่งกล้อง Canon หกสิบ ดี ก็มาพร้อมกับระบบนี้เช่นเดียวกัน และเมื่อรวมกับจอ แอล ซี ดี แบบพลิกหมุนได้ ทำให้การถ่ายภาพในมุมต่างๆทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น การเปิดใช้งานระบบ Live View ขั้นตอนการเปิดใช้งานระบบ Live View ให้กดที่ปุ่ม บนตัวกล้อง ภาพที่อยู่ด้านหน้าจะปรากฏบนจอ แอล ซี ดี ทันที หากจะถ่ายภาพก็กดชัตเตอร์ได้เลย การถ่ายภาพวิดีโอ ขั้นตอนการถ่ายภาพวิดีโอด้วยกล้อง Canon หกสิบ ดี หมุนวงแหวนปรับโหมดถ่ายภาพไปที่โหมดถ่ายภาพวิดีโอ หน้าจอ แอล ซี ดี จะแสดงภาพขึ้นมา โฟกัสภาพให้เรียบร้อยก่อนเริ่มบันทึกภาพ เมื่อพร้อมแล้วให้เริ่มบันทึกวิดีโอโดยการกดปุ่ม จะปรากฏไอคอนตัวแดงๆบนมุมขวาของหน้าจอ แสดงว่ากล้องกำลังบันทึกวิดีโออยู่ และสิ้นสุดการถ่ายวิดีโอโดยการกดปุ่ม การดูแลรักษาความสะอาดของกล้อง หลังจากที่เรานำกล้องออกไปใช้งานตามสถานที่ต่างๆ อาจจะพบว่ากล้องและเลนส์นั้นมีสิ่งสกปรกติดอยู่ ก่อนที่เราจะนำกล้องไปเก็บ เราจึงควรทำความสะอาดกล้องและเลนส์ก่อนทุกครั้ง เราลองมาดูอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำความสะอาดกล้องดังนี้ครับ ผ้าสำหรับเช็ดกล้องหรือผ้าไมโครไฟเบอร์ ลูกยางเป่าลม แปรงขนอ่อน ซึ่งเมื่อเรามีอุปกรณ์ทำความสะอาดครบแล้ว เรามาดูขั้นตอนของการทำความสะอาดดังนี้ครับ ใช้แปรงขนอ่อน ปัดเศษฝุ่นที่เกาะอยู่ตามบอดี้ของกล้องและเลนส์ออก สำหรับเศษฝุ่นขนาดเล็กๆ ที่ติดตามซอกมุมแคบๆ ให้ใช้ลูกยางเป่าลม เป่าให้ฝุ่นที่ติดอยู่ออก จุดที่ควรเป่าฝุ่นออกอีกที่ก็คือ กระบอกเลนส์ ให้บิดกระบอกเลนส์ออกมา และเป่าเศษฝุ่นที่เกาะอยู่ตามขอบด้านในออกให้หมด สำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี ช่องมองภาพ และฟิลเตอร์ ให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดให้ทั่วจนสะอาด